สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาขุดมันป่ากับคุณยายกันนะคะ หัวมันที่เรากำลังขุดกันอยู่นี่ที่บ้านเราเรียกว่ามันมือหมีนะคะ ที่อื่นอาจจะเรียกอย่างอื่นได้นะคะ เท่าที่เราทราบมันมีหลายชื่อมากเลย ส่วนมันนี้ของเราเดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปทำมันแกงบวชกันค่ะ ที่เห็นหัวใหญ่ๆนี้เราต้องใช้เวลาเป็นปีเลยนะคะ กว่าจะได้หัวขนาดนี้ เอาละค่ะ เราช่วยกันแซะมันหัวนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ
ผักเออผักมา ไม่ขวางทำไม
ได้ละได้ละ
โอ้ มันหัวใหญ่มากเลยเล็ก มันลงไปลึกมากเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอออะไรถึงได้ไล่หาไม้เมื่อกี้ไง นี่ไงคั่วมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่อีหัวนี้
อันนี้ เอาหัวโน้นด้วยเหรอ
เอาหัวนี้
อ๋อ
มันอยู่ถึงไหนเนี่ย
ท่าทางจะลงไปลึกนะ
มีโต้อยู่ไหน
ติดกันเลยอ่ะ
ไม่ได้เลย ติด
มันต้องเอานี้ขึ้นก่อนนะป่ะ มันน่าจะซ้อนอันนี้อยู่อ่ะ เมื่อกี้ไม่งัดอ่ะอันนี้จะขึ้นแล้วอ่ะ
แต่ต้องเอาเท่าที่ได้
เอาเท่าที่ได้ก่อนก็ได้แม่
ไม่งั้นหัวอื่นก็ เสียหมด
ลงไปลึก ไม่งั้นมันจะขึ้นมาหมดเลยนะ
โอ้ใหญ่มาก ล้างยากไหม
ไม่ได้แช่เอา ค่อยๆแช่เอา
เกลือซาว ไหว
ใหญ่มาก แตก
อืมได้ โอ้โหเอาแต่เนื้อเลยเหอะ
<laughs> เออ
เอาแต่เนื้อมาก่อนเอาแต่เนื้อ
อุ้ยมัน มันต้องเอามาทั้งหมดอะ เข้าไม่ได้
มันมาทำไมงั้นเอาแต่เนื้อ
ไม่ได้มือ
เดี๋ยวไม่ต้องหาเรื่องเหรอ เอาแค่นี้แหละ เอาไปต้มสักหนหนึ่งก่อน อื้อหือ อื้อหือ
อ่ะมีโต้ โต้ค้อนไหม ดันลงไป ค้อนไหมเอาค้อนตอกลุกไหวปะ
นั่งนานไม่ไหว
เอาละค่ะ หลังจากที่เราถ่ายคลิปบ้างสลับกลับไปช่วยคุณยายขุดนะคะ ก็เราก็ได้มันมาพอแล้วนะคะ เราไม่ได้เอามาทั้งหมดนะคะ มันที่เหลือเราจะเอาไว้ทำต่อรอบหน้านะคะ เสร็จแล้วเราก็มาล้างดินออกก่อนค่ะ เราแช่มันในน้ำเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะปอกเปลือกออกนะคะ มันแบบนี้เราจะปอกลึกนะคะ ส่วนที่เป็นสีม่วงเข้มๆที่อยู่ด้านนอกเราจะปาดออกจนหมดเลยค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นสีเหลืองด้วยนะคะ พอปอกเสร็จแล้วเราก็จะเอามาหั่นแช่น้ำเกลือนะคะ
โอ้ยแมงวัน อ๋อ ไงเราก็ต้องออกไปซื้อน้ำตาล
น้ำตาลมีอยู่โลนึง
หั่นเสร็จแล้วเราก็จะล้างมันอีกครั้งนะคะ
เลยอ่ะ
แล้วเราก็จะเอามันที่เราแช่น้ำไว้อะค่ะ ไปช้อนใส่หม้อต้มนะคะ เราจะต้มแค่พอสุกก่อนนะคะ ถ้าเกิดเราต้มนานเกินไปมันจะเละไปเลยค่ะ ระหว่างที่เราต้มมันเราก็มาเตรียมน้ำกะทิเลยค่ะ คราวนี้เราใช้กะทิหนึ่งโลนะคะ ใส่ไปพร้อมกันทั้งหัวทั้งหางเลยค่ะ เอาละค่ะ มันของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะช้อนใส่หม้อน้ำกะทิเลยค่ะ นี่มันหัวเดียวนะคะ ได้เต็มหม้อเลยค่ะ
เต็มหม้อแบบเต็มเอียดเลยอ่ะ
เราจะต้มมันอีกรอบให้น้ำกะทิเดือดนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ
เนี่ยเต็มเอียดเลยเนี่ย
คราวนี้เราใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปหนึ่งโลนะคะ ถ้าเกิดใครชอบหวานน้อยกว่านี้จะลดลงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะคนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ แล้วสักพักเราก็จะปิดแก๊สได้แล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
มันแกงบวชของเราก็เสร็จแล้วนะคะ